ทำไมเราต้องทำอาหารตามสูตร ไม่ทำตามสูตรไม่ได้เหรอ การทำอาหารโดยหลักๆแล้วนะคะ มันก็จะต้องมีสูตรแหละ ว่าจะต้องใส่น้ำปลากี่ช้อน ใส่ซีอิ๊วกี่ช้อน น้ำตาลกี่ช้อน อันนี้ก็เป็นหลักการทั่วๆไป ที่เราต้องบอกปริมาณของเครื่องปรุงหรือวัตถุดิบ โดยส่วนตัวแล้วหรือสไตล์ของตัวเองอะในการทำอาหารนะคะ ก็จะแตกต่างไปนะคะ การใส่ไม่ว่าจะเป็นการใส่เครื่องปรุง วัตถุดิบ จะเป็นการกะสัดส่วนเอาอะค่ะ ก็คือทำไปชิมไปให้ได้รสชาติเป็นรสชาติที่เราชื่นชอบนะคะ วันนี้เรามาทำอาหารนะคะ ก็คือข้าวมันไก่ แล้วก็มีสูตรน้ำจิ้มไก่ เรารู้แค่ว่าวัตถุดิบที่จะใส่ในน้ำจิ้มไก่วันนี้ค่ะ ก็จะมีเต้าเจี้ยวบด น้ำตาล มะนาว ขิง พริกขี้หนู เราก็แค่เอาวัตถุดิบ 5 อย่างเนี้ยมาผสมรวมกันนะคะ แล้วก็ชิมรส เราชอบรสไหนล่ะ ส่วนตัวแล้วชอบรสออกเค็มๆหวานๆ แล้วก็เปรี้ยวติดปลายนิดๆนะคะ เราก็เอามาผสมกัน เราก็คลุกเคล้าชิมจนได้รสชาติที่มีความเค็มและหวานนิดๆ ถูกใจแล้ว การทำอาหารนะคะ เป็นเรื่องของจินตนาการบวกศิลปะ บางครั้งวัตถุดิบก็ไม่ครบ แต่ก็ยังทำออกมาได้อร่อยเลยนะคะ ดูสิคะ ร้านอาหารแต่ละร้าน เรายกตัวอย่างเป็นร้านข้าวมันไก่ เราเข้าไปในแต่ละร้านเนี่ย รสชาติแตกต่างกันถูกไหมคะ แต่ก็ยังอร่อยไปคนละแบบ แสดงว่าไม่ได้มีกฎตายตัวในการทำอาหารถูกต้องไหมคะ เชื่อเถอะค่ะ วันนี้นะคะ บ้านของเรา อาหารฝีมือของเรา ชิมเอาค่ะ กะเอาค่ะ ประยุกต์เอาค่ะ ตามแบบฉบับที่เป็นตัวคุณ ความอร่อยก็จะเป็นของคุณค่ะ